ทุกคนเราไม่ได้ไปวันเกิดคนโก้เราก็นอนให้กำลังใจดู stream live ไป เอ็นดูตัวเองอยากไปเนาะ เนาะ คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆแล้วใดๆแล้วทุกคน พี่เจิดเราอวยพรแล้วนะเขาไม่ตบท้ายนะจ๊ะ เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันแบบพิเศษไปไงมันต้องอวยพรพร้อมคนอื่นเขาไง ความน่ารักของเพื่อนเขาเขาไปเขาอวยพรดี เพื่อนเนอะเนาะเพื่อนรักอืม มันมันก็พิเศษกว่าใครแหละด้วยด้วยความที่แบบ เขาสนิทกันอ่ะ อืมจะว่าสนิทกันมันก็สนิทกันทุกคนเนาะ พูดถึงว่าคือนั่นแหละ คือเขาสนิทกันแบบว่า กินนอนอยู่ด้วยกันน่ะคือด้วยการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินอยู่บนรถตู้นอนบนรถตู้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอะไรความสนิทกันเนี่ย อืมอย่าคิดเยอะน่ารักมากทุกคนดูเอาเหอะพี่เจี๊ยบเนี่ยน่าโดนขังมาก ขังพี่เจี๊ยบ
คนโพสต์รูปอะไรแบบเป็นรูปกลมๆสอง สองสองคนอวยพรว่าอะไร ทุกคนไปกระหน่ำไลค์ให้หน่อยดิ ผมขออนุญาตอ่านหน่อยนะผมชอบมาก cnp Oreo สุขสันต์วันเกิดนุกธนดลวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุข สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง ขอให้ชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รักของ อะไรนะสายตาไม่ค่อยดีและเป็นที่รักของ อืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจอมันดับจอมันดับ และเป็นที่รักของ เป็นที่รักของพี่ๆอ๋อ ขอและเป็นที่รักของพี่ๆตลอดไปอ๋อ มันจอมันดับพอดีขออภัยและเป็นที่รักของพี่ๆตลอดไป เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา และมีความรักเพื่อนๆทุกคนมากขอบคุณที่ร่วมเดินทางและสร้างความสุขเสมอไม่มีนุกธนดล ก็คงไม่มีป๊ายปายโอริโอในวันนี้เดินทางต่อไปด้วยใจที่เข้มแข็งการเป็นตัวเองมันดีเสมอเพื่อนอืมเสียงเบามากเหรอ <laughs> เสียงผมเบาใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมอ่านไม่ชัดเจนเหรอ และเป็นที่รักของ พี่ พี่ตลอดไปอ่านดังไม่ได้ฮะ ไม่ไม่ คำอวยพรของเพื่อนเขายาวมากเออเนาะ ไม่ไม่ไม่ตอนอ่านคำอวยพรของเพื่อนเนี่ยอ่านดังไม่ได้ครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าอ่านดังเดี๋ยวมีปัญหาเนาะ ต้องต้องต้องอ่านเบาๆฮะสุดยอดคำอวยพรเนาะ เสียงเบาค่ะแอด รอแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมอ่านคำอวยพรผมไม่กล้าอ่านดัง นะครับ เราต้อง อ่านเบาๆได้ผมเพิ่มเพิ่มเสียงให้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนาะ <laughs> สวัสดีคุณลำแพ